สวัสดีค่ะ ครัวไร้ผงชูรสวันนี้เนจะมานำเสนอเมนู น้ำพริกมะขามป้อมนะคะเพื่อนๆ อันนี้ไม่ใช่มะขามป้อมนะ อันนี้เป็นตะไคร้ ซึ่งอันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆทำน้ำพริกนะ ให้ใส่ตะไคร้ในทุกๆน้ำพริกนั้น เพราะว่าตะไคร้เนี่ยเขาจะเป็นตัวชูรสเนาะ ทำให้รสชาติของน้ำพริกอ่ะอร่อย แล้วก็ไม่เบื่อไม่เซ็ง ทำให้เราไม่รู้สึกอาเจียนด้วยนะคะ ทำให้เราเจริญอาหารเนาะ แล้วในตะไคร้เนี่ยเขามีสรรพคุณเป็นเหมือนน้ำมันหอมระเหยนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของลดอาการปวดร่างกายเนาะ รวมถึงแก้ปัญหาเรื่องหวัด แล้วก็ใช้เป็นยาลดความดันได้ด้วยนะคะ ส่วนอันนี้กระเทียมนะคะเพื่อนๆ เนี่ยบุบกระเทียมเตรียมไว้แล้วก็ตะไคร้สดเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นหอมใหญ่ใช้1ลูกใหญ่ ส่วนนี้เป็นพริกแห้งนะที่เนจะทอดพริกแห้งของเนไว้ ซึ่งพริกใบใหญ่เนาะ แล้วก็แงะเอาข้างในไส้มันออกแล้วเอาไปทอดเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเครื่องเคียงของเรานะคะ เดี๋ยวเนจะเอาเครื่องเคียงทั้งหมดเนี่ยมาทอดนะคะเพื่อนๆ เริ่มจากหอมใหญ่เนใช้น้ำมันมะพร้าวนะ เนื่องจากน้ำมันมัสตาร์ดนี่หมดนะคะ ก็ทอดหอมใหญ่ให้หอม เจียวให้หอม แต่ถ้าใครไม่ทานน้ำมันใช้หอมเนี่ยต้มแทนได้นะคะ ก็สามารถ adapt ได้ การทำกับข้าวเนี่ยหัวใจสำคัญคือแค่ไม่ใส่สารเคมีเฉยๆนะคะเพื่อนๆ ใส่ใจแล้วก็ใส่ความรู้สึก ที่แบบว่ามีความสุขอะเนาะ มันจะทำให้อาหารนั้นนะออกมาดีนะคะ ซึ่งหอมใหญ่เนี่ยมันหวานอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ เอาไปทำเมนูไหนก็อร่อยอะ แล้วมีคุณค่าอาหารสูงนะ เอาไปเจียวก็หอมอร่อย หรือจะเอาไปอบ ก็หอมไปอีกแบบนึง เพราะว่าเขามีน้ำมันหอมระเหยอยู่ในนั้นเนาะ แล้วก็มีวิตามินอยู่ในหอมใหญ่นี่แหละ ทุกๆเมนูถ้าเราทานหอมใหญ่ได้จะมีประโยชน์มากเลยนะคะ อันนี้ก็ทอดให้ เจียวให้เขาไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเจียวจนไหม้นะคะเพื่อนๆ เจียวแบบเอาพอแค่ให้สุกอะ่ะ เพราะเวลาสุกเราก็จะได้กลิ่นหอมนะ ไม่ต้องถึงกับไหม้ เดี๋ยวนี้ก็จะเตรียมตักขึ้นมาแล้วนะ ตักใส่ถ้วยเอาไว้พักเอาไว้ให้เย็นนะคะเพื่อนๆ พอจากหลังจากที่ ตัก หอมใหญ่ใส่เรียบร้อยแล้วนี่ก็จะทอดกระเทียมต่อเลยนะ ใช้น้ำมันอันนี้แหละ น้ำมันมะพร้าวนะคะ เป็นน้ำมันที่มีความอิ่มตัวเนาะ เหมือนกับน้ำมันมัสตาร์ด แต่เขาจะไม่ฉุนเท่าน้ำมันมัสตาร์ด ซึ่งน้ำมันอิ่มตัวเนี่ยข้อดีก็คืออันนี้ใส่กระเทียมแล้วนะคะ ข้อดีก็คือว่าเขาทนความร้อน เวลาที่ทอดโดนความร้อนสูงๆเขาจะไม่เปลี่ยนเป็นไขมันทรานนะคะ มันไม่เหมือนกับน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันมะกอก แล้วก็น้ำมันงาพวกนี้โดนความร้อนเยอะๆไม่ได้จะเปลี่ยนเป็นไขมันทราน เวลาที่เราจะทานอาหารเราต้องรู้ด้วยนะคะว่า น้ำมันที่เรากินเนี่ยมันเป็นน้ำมันชนิดไหน เพราะว่าบางชนิดต้องทานแบบเอาไปราดทำสลัดอย่างเงี้ยจะเหมาะ อันนี้เจียวกระเทียมไม่ต้องเจียวเกรียมไหม้นะคะ จริงๆแล้วแค่พอให้สะดุ้งไฟเนี่ยจะดีมาก ถ้าใช้กระเทียมสดได้ก็ดีนะคะ ในการทำกับข้าวนะคะเพื่อนๆ adapt เอาได้นะ มันเหมือนเวลาที่เราไปเห็น เชฟอะเขาจะมีของไม่กี่อย่างแต่เขา adapt เอาเนาะ อันนี้ก็กระเทียมเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะตักขึ้นไปนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวนี้ก็จะ อันนี้คือพริกแห้งที่เนททอดไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเนทเก็บแช่ฟิตไว้นะ เพื่อความสะดวก เพราะว่ากว่าจะแงะ ฝ่าจะแซะ ฝ่าจะล้าง ฝ่าจะอะไรมันนาน เนทก็จะทำเก็บใส่ถุงเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอา ทั้งหมดวัตถุดิบทั้งหมดเนี้ยไปปั่น อันนี้คือกระเทียมเนาะ แล้วก็อันนี้คือ หอมใหญ่ แล้วก็อันนี้ตะไคร้สดนะคะ เราจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย อันนี้มะขามป้อมนี่ เพื่อนๆสามารถจะใช้4ลูกก็ได้ 5ลูกได้นะ อยู่ที่เราอยากจะกินเลย อยากจะกินเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นนะคะ ช่วงนี้มันเป็นหน้ามะขามป้อม อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บ ซึ่งเป็นดัชนีที่น้ำตาลไม่สูงมาก เราสามารถกินได้แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะ อันนี้ก็ เกลือดำกะลาน้ำมัก รสหอมร้อน แล้วก็อันนี้เป็น เห็ดนะคะ เห็ดผงอร่อยมากเลยอะ อูมามิ เขาชื่ออูมามิ เขาเป็นตัวใหม่ของบริษัทเดียวกันที่ทำรสหอมร้อนนี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้จะเอาทั้งหมดที่เป็นวัตถุดิบที่เจียวเมื่อสักครู่นี้เอาไปปั่นนะคะ ปั่นทุกอย่างให้ละเอียดเพื่อที่เราจะได้ทานน้ำพริกแบบง่ายๆกันนะคะเพื่อนๆ พอหลังจากปั่นนี่ปั่นเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะ อันนี้เป็นตะไคร้ที่ปั่นออกมาก็จะแหลกละเอียดอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องเคี้ยว แล้วก็อันนี้มะขามป้อมนะคะ ส่วนอันนี้ก็กระเทียม แล้วก็อันนี้หอมใหญ่หอม ขนาดยังไม่ทำยังหอมน่ากิน อันนี้เป็นพริกแห้งนะคะเพื่อนๆ พริกใหญ่นะ พริกใหญ่แห้งในเวลาซื้อมาต้องล้างเยอะๆ เพราะมันจะมีเชื้อราเนาะ อันไหนใช้ไม่ได้ก็ต้องคัดทิ้ง แล้วก็แกะเม็ดมันออก แล้วก็เอาไปทอด ทอดเสร็จก็แพ็คแช่ตู้เย็นไว้ อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำมันแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอาลงไปผัดเลย แล้วก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงด้วย ใช้ไฟเบาสุดเลยนะคะ เราจะทำการคลุกเคล้าน้ำพริกของเราแบบง่ายๆนะ ทุกอย่างเอามาใส่รวมกันให้หมด วันนี้เป็นน้ำพริกมะขามป้อม แต่ว่าเราใส่ตะไคร้เยอะ ตะไคร้ทำให้ไม่เอียนไม่เบื่อนะคะ กินแล้วอร่อยมากเลย แล้วน้ำพริกของเนเนี่ยเพื่อนๆ กินเล่นได้เลยนะ เพราะมันไม่เผ็ด เพราะเนเอาไส้พริกออกไปแล้วเนาะ จะทำให้เจริญอาหาร ช่วงหลังมาเนไม่ค่อยได้ทำกับข้าว เพราะว่า จะเหมือนกับ fasting หรือเปล่า <laughs> พยายามอดข้าวไม่อยากกินเยอะนะ เพราะเวลาทำกับข้าวแล้วเราจะกินเยอะ กินเยอะแล้วมันก็เป็นภาระกับร่างกาย แต่สำหรับใครที่ อยากกินข้าวได้ก็ทำกับข้าวนะคะ ขยันทำเนาะ ทำแล้วมันจะอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน สีมันจะไม่แดงแป๊ดเนื่องจากว่าเน้ไม่ได้ใส่พริกเยอะนะ ใส่พอเป็นกระใสให้มันดูแบบ ออกรสหอมๆ แล้วก็เผ็ดนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปรุงรสกัน ซึ่งหัวใจของการปรุงรสก็คือเกลือดำ ใครที่ยังไม่ได้ใช้เกลือดำกะลาน้ำมักเนี่ยไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าวันนี้เนี่ยได้ข่าวคนที่ใช้เกลือดำแล้วไขมันดีเพิ่มขึ้น แล้วลดไขมันที่ไม่ดีลงไปนะ ดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่า บางคนเนี่ยที่ดูแลสุขภาพดีๆจะเห็นผลในการใช้เกลือดำได้ดีมาก เพราะว่าเกลือดำเนี่ยมีแร่ธาตุถึง 84 ชนิดนะคะ อันนี้เป็นมะขามเปียก เป็นความเปรี้ยวที่ได้จากธรรมชาติช่วยในเรื่องของระบบลำไส้นะคะ ทานแล้วเราก็จะขับถ่ายสบายนะเพื่อนๆ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน พูดถึงเกลือดำสักนิดนึงเนาะ เวลาเนี้ไม่ค่อยสบายก็จะใช้เกลือดำ เพราะว่าเขาเป็นเหมือนยาฆ่าเชื้อ ยาปฏิชีวนะเนาะ แล้วเวลาที่ปวดอะไรเงี้ยใช้เกลือดำได้นะคะ สำหรับใครที่มีเกลือดำอยู่ แล้วจริงๆแล้วอยากจะให้ใช้เกลือดำ อันนี้น้ำตาลปี๊บนะ แต่ถ้าใครไม่ใช้น้ำตาลปี๊บสามารถใช้อินทผลัม แล้วก็ทำเป็นไซรัปได้ ด้วยการเอาอินทผลัมเนี่ยไปแช่ในน้ำอุ่น แล้วก็รอให้เขาละลาย แล้วก็นำมาปั่น ให้เนื้อเอาเม็ดออกเนาะ แล้วปั่นแล้วก็ใช้แทนน้ำตาล ก็ได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าสำหรับใครที่เหมือนกับว่าต้องเน้นในการไม่ทานน้ำตาลเนาะ ซึ่งถ้าไม่ทานน้ำตาลได้ร่างกายก็จะดีมากเลยนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ย ยิ่งเป็นน้ำตาลอุตสาหกรรมหรือพวกน้ำอัดลมหรือว่าขนมหวานเนาะ ถ้าลดได้จะดีนะคะ มันจะทำให้เราไม่ป่วย ทำให้เราไม่เป็นหวัด ไม่เป็นภูมิแพ้ แล้วก็ไม่เป็นเชื้อราในช่องคลอดด้วย เหตุผลก็คือน้ำตาลเขาจะเป็นอาหารของพวกเชื้อราเนาะ แล้วก็พวกเชื้อแบคทีเรียตัวที่ไม่ดี อันนี้คือรสหอมร้อนนะคะ เป็นพริกไทย แล้วก็เกลือชมพู แล้วก็มีสมุนไพรอีกรวม 15 ชนิดค่ะเพื่อนๆ ซึ่งสมุนไพรทุกชนิดเนี่ยเราก็คงไปหามาทำไม่ได้นะ อันนี้เป็นคนไทยนะคะ เขา ผลิตขึ้นมา ซึ่งการผลิต อันนี้เป็นอูมามินะคะ เป็นเห็ดหลายชนิดมากเลยเพื่อนๆ แล้วรสชาติมันอร่อยมากอ่ะ คือเนี้ยนั่งกินเล่นแล้วเนี่ยเสียดายเนาะ มันอร่อยสุดๆเลยนะอันเนี้ย แต่มันทำมาจากเห็ดนะ อันนี้เป็นมะขามป้อมนะคะ ไอตัวอูมามิ ไอฝาสีเขียวเนี่ย รสชาติ มันคล้ายๆมันอร่อยกว่ารสหอมร้อน แต่ราคามันจะสูงกว่านะคะ ราคา เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ลองถามมาเนาะ เนจำราคาไม่ได้ คืออันเนี้ยเจ้าของคุณผิงเนี่ยเขาเป็นเจ้าของผู้ผลิต เขาก็ชอบเอาอะไรมาให้เนลองเนาะ แล้วบังเอิญพอลองแล้วมันก็มีประโยชน์ด้วย แล้วมันก็มีรสชาติที่เป็นรสชาติธรรมชาติ แล้วดันเหมือนรสที่เราไปใช้ผงปรุงรสอะ มันอร่อยมากเลยนะคะ แต่มันปลอดภัยเนาะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกมะขามป้อม
แต่อันนี้ unlimited พ่วง
แล้วกินกับ
5
ผักนะคะเพื่อนๆ
ไม่เห็นเลย
พอดีเนี้ยไปได้ อันนี้เนี่ยใส่กระปุกไว้นะคะ สำหรับกินมื้อต่อไปเนี่ยกระปุกเนี่ยแป๊บเดียวก็หมดแล้วค่ะ เพราะมันกินเล่นได้ นี่นะคะน้ำพริก
อ๋อเหมือนแข่งแบบเหมือนสแลทับอะไรอย่างเงี้ยด้วย
มะขามป้อมนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะ
คิดว่าเรามาเท่ากันไหม
มีชีวิตที่มีชีวา อย่าลืมนะคะ หมอที่ดีที่สุดคือตัวเราค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะมีวิชาอาหารปลอดภัย อาหารเป็นยาอาหารรักษาโรคได้นะคะ เนได้รวบรวมเมนูอาหารกว่า 100 เมนูนะคะ เอาไว้ในหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือครัวไร้ผงชูรส ตอนนี้นะคะมีจำหน่ายแล้วนะคะ ในราคา 400 บาทค่ะ